สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ในช่วงที่ฤดูกาลนะคะดำเนินมาถึงการแข่งขัน All Star แบบนี้ค่ะ แม้ว่าฤดูกาลเนี่ยจะผ่านไป 70%ของฤดูกาลปกติแล้วก็ตาม แต่ทางบ้านเขาเนี่ยค่ะก็จะถือว่าเป็นช่วงกลางฤดูกาลและก็ยังมีการแข่งขัน Play Off อีกนะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงทีมที่มีผลงานน่าประทับใจ แล้วก็แน่นอนค่ะ ทีมที่มีผลงานน่าผิดหวังเหลือเกินจนกระทั่งถึงช่วงกลางฤดูกาลแบบนี้ค่ะ
ครับ
อยู่กับพวกเราจนจบวิดีโอนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอไลค์หน่อยค่ะ หากใครยังไม่ได้กด subscribe ค่ะ ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ขอเริ่มกันที่ทีมที่น่าผิดหวัง 3 ทีมก่อนเลยค่ะ ทีมแรกเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้ทีมไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากทีมนิวยอร์กนิกส์ค่ะ
ครับ
ผลงานของพวกเขาเนี่ยมาจนถึงตอนนี้นะคะ พวกเขามีผลงานชนะเพียงแค่ 25 เกมแพ้ถึง 34 เกม ตอนนี้ค่ะเป็นอันดับที่ 12 ของฝั่งตะวันออก โอ้โห เป็นยังไงมาคะไม่ได้ช่วยขยี้ให้ฟังหน่อยสิคะเนี่ย
คือนิวยอร์กนิกส์เนี่ยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีความประทับใจให้กับแฟนๆบาสเหลือเกิน พวกเขาอยู่ในอันดับ 4 ในพื้นที่เพลย์ออฟเลยนะครับจูเลียสแรนโดแม้ว่าผลงานในเพลย์ออฟจะไม่ค่อยดีก็ตาม แต่ก็เป็นที่รักและก็ได้สัญญามหาศาลเหลือเกิน โค้ชทอมทิบโดคว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีไปครองครับ แต่พอฤดูกาลใหม่เปิดขึ้นมาครับจนถึงตอนนี้เนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยราวกับเป็นภาพลวงตาเลยนะครับผลงานการเล่นในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยตกลงหมดเลยโดยเฉพาะการเล่นเกมรับ ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนิวยอร์กนิกส์ถือว่าเป็น top 5 เลยนะครับในการเล่นเกมรับภาพรวม แต่ในฤดูกาลนี้ครับเป็น top 5 เหมือนกันครับแต่เป็น top 5 จากข้างล่างนะครับนี่ถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ดีเลย การเล่นเกมบุกของพวกเขาเนี่ยก็ดูตันๆยังไงบอกไม่ถูกนะครับทั้งๆที่ตัวหลักๆหลายต่อหลายคนยังคงอยู่กันครบเลย การมาของเคมบ้าวอลเกอร์การมาของอีวานฟอนเยตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าจะดีขึ้นนะครับแต่ไปๆมาๆไม่มีอะไรดีขึ้นให้กับทีมได้เลย นี่ขนาดในฤดูกาลนี้เนี่ยครับผลงานการเล่นของ RJ Barrett เนี่ยเขาพัฒนาตัวเขาเองได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามความมั่นใจเนี่ยมาขึ้นเยอะเลย แต่พอเดริกโรสมีอาการบาดเจ็บยาวเท่านั้นเนี่ยแหละครับผลงานในภาพรวมทั้งหมดของนิวยอร์กนิกส์ไม่ดีเลยจูเลียสแรนโดในฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นฮีโร่แต่ในฤดูกาลนี้ตั้งแต่ที่เขาเอามือจิ้มลงอย่างนี้ใส่แฟนๆเนี่ยนะครับกลายเป็นตัวร้ายไปเลยครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้
อืม นั่นน่ะสิคะ
ในส่วนของโค้ชทอมทิบโดเนี่ยไปไปมาๆเนี่ยตอนนี้ทั้งทีมแล้วก็แฟนๆบาสในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก็หมดความเชื่อมั่นหมดความศรัทธาไปเยอะเลยนะครับดังนั้นในฤดูกาลที่เหลืออยู่ครับพวกเขาต้องคาดหวังการกลับมาของเดริกโรสคนเดียวแล้วนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเดริกโรสกลับมาปุ๊บเนี่ยผลงานในภาพรวมทั้งหมดของนิวยอร์กนิกส์ก็ยังไม่ดีขึ้นแฟนๆก็คงต้องทำใจแล้วก็ไปต่อสู้ไปลุ้นเอาใหม่ในฤดูกาลหน้าแล้วล่ะครับ
อือฮึ อืม เมื่อพูดถึงนิวยอร์กนิกส์ค่ะไม่พูดถึงคู่กัดนะคะที่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆบาสทะลุไปถึงนัดชิงสายในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างแอตแลนตาฮอคส์เนี่ยไม่ได้เลยค่ะแต่ว่าในฤดูกาลนี้สิคะเขายังคงอยู่ในอันดับ 10 อันดับสุดท้ายในพื้นที่ Play In ด้วยสถิตินะคะชนะ 28 เกมแพ้ 30 เกมมันยังไงกันคะเนี่ยในปีนี้
สำหรับ Atlanta Hawks เนี่ยครับเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยไม่แตกต่างกับ New York Knicks เลยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าเป็นทีมที่ประทับใจสุดๆเลยเช่นเดียวกันอยู่ในอันดับ 5 ในพื้นที่ Play-off นะครับแต่สามารถทะลุเข้าสู่นัดชิงสายฝั่งตะวันออกได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยแต่สิ่งที่เหมือนกับ New York Knicks ในฤดูกาลนี้นั่นก็คือการเล่นเกมรับในภาพรวมของพวกเขาเนี่ยหล่นไปอยู่ใน top 5 จากท้ายตารางนะครับนี่คือสิ่งที่แย่เหลือเกินครับจริงๆแล้วการเล่นเกมรับเนี่ยตัวของเทรยังเนี่ยทุกคนก็รู้กันดีนะครับว่าเขาเล่นเกมรับไม่ค่อยดีอยู่แล้วดังนั้นคนอื่นๆในทีมเนี่ยจะต้องเสริมการเล่นเกมรับให้กับเทรยังแต่ในฤดูกาลจนถึงตอนนี้ครับการเล่นเกมรับของคนอื่นๆในทีม Atlanta Hawks เนี่ยก็ตกลงไปด้วยโดยเฉพาะคลินต์คาเพล่าครับถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการบล็อกของตัวเขาเนี่ยนะครับก็หล่นมาระดับ 20% การฟาวของตัวเขาเองเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปอีกครับระดับประมาณ 30% เลยมันก็เลยทำให้การเล่นเกมรับในภาพรวมทั้งหมดของ Atlanta Hawks เนี่ยไม่ค่อยดีโดนทีมตรงข้ามเนี่ยเจาะวงในง่ายขึ้นการยิง field goal ในภาพรวมของทีมตรงข้ามก็ดีขึ้นเช่นเดียวกันมันก็เลยสร้างปัญหาให้กับ Atlanta Hawks อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยครับ Atlanta Hawks เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่พวกเขาทุ่มเงินมหาศาลมากๆเลยครับที่จะเก็บตัวหลักๆเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นอย่างเทรยังจอห์นคอลลินหรือจะเป็นเควินเฮอร์เตอร์รวมไปถึงอีกหลายคนเลยนะครับแต่พอฤดูกาลดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับการเล่นหลายต่อหลายอย่างเนี่ยไม่ค่อยลงตัวประกอบกับทีมอื่นๆนะครับในฝั่งตะวันออกด้วยกันเนี่ยพวกเขามีการปรับทัพเสริมทีมได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันแต่อันนั้นเนี่ยคือปัจจัยภายนอกพวกเขาต้องแก้ไขปัญหาภายในในทีมครับนั่นคือการเล่นเกมรับจริงๆแล้วส่วนตัวแอดมินเนี่ยมองว่าเทรยังเนี่ยการเล่นเกมบุกของเขานี่คือสุดยอดคนหนึ่งนะครับในปัจจุบันถ้าเกิดมองย้อนกลับไปเนี่ยยกตัวอย่างอย่างอเลนไอเวอร์สันของ Sixers ผู้เล่นคนอื่นๆของ Sixers เนี่ยเป็นผู้เล่นที่เน้นเกมรับเพียวๆเลยนะครับส่งเสริมให้กับอเลนไอเวอร์สันทำเกมบุกให้เต็มที่เลยนี่คือลักษณะที่ Atlanta Hawks อาจจะเอาไปใช้ในอนาคตก็เป็นไปได้ถ้าเกิดสมมติว่าเขาเสริมผู้เล่นคนอื่นๆรอบๆตัวของเทรยังนะครับเน้นเกมรับแบบเพียวๆเลยแต่ตอนนี้ของ Atlanta Hawks เนี่ยไม่ใช่แบบนั้นนะครับคนที่อยู่รายล้อมเทรยังเนี่ยการเล่นเกมรับไม่ค่อยดีครับไม่ว่าจะเป็นอย่างบอกดานบอกนาโนวิชแบบนี้เควินเฮอร์เตอร์ลูวิลเลียมดานิโลกาเลนารีแบบนี้เนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่กลุ่มคนที่เล่นเกมรับโดดเด่นนะครับดังนั้นครับเราต้องมาติดตามชมกันต่อในฤดูกาลที่เหลืออยู่ถ้าเกิดการเล่นในภาพรวมทั้งหมดโดยเฉพาะการเล่นเกมบุกของเทรยังยังไม่ร้อนแรงต่อเนื่องได้เนี่ย Atlanta Hawks ก็เหนื่อยเช่นเดียวกันครับ
และทีมสุดท้ายที่น่าผิดหวังค่ะตูนก็เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆแฟนบาสจะคิดไม่ต่างจากพวกเรานะคะนั่นก็คือทีม LA Lakers ที่อัดแน่นไปด้วยซุปเปอร์สตาร์เต็มทีมเลยค่ะแต่สถิติของพวกเขาในตอนนี้นะคะชนะเพียงแค่ 27 เกมแพ้ถึง 31 เกมยังคงอยู่ในอันดับ 9 โอ้โหปาดเหงื่อแป๊บนึงค่ะคิดแล้วก็แอบเครียดเลยทีเดียวเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ LA Lakers
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหลายทีมเลยนะครับที่ค่อนข้างน่าผิดหวังไม่ว่าจะเป็นอย่าง LA Clippers หรือจะเป็น Portland Trail Blazers รวมไปถึง Brooklyn Nets แต่กลุ่มทีมเหล่านั้นเนี่ยพวกเขามีเหตุมีผลนะครับอย่าง Portland Trail Blazers เนี่ยเดเมียน ลิลลาร์ดนี่ก็เจ็บยาวมีการเทรด CJ McCollum ไปแล้วเหมือนกำลังจะเข้าสู่กระบวนการสร้างทีมแบบย่อมๆ Brooklyn Nets ก็มีปัญหาการบาดเจ็บของเควินดูแรนต์นะครับการไม่ฉีดวัคซีนของไครี เออร์วิงแล้วก็มีการเทรดเจมส์ฮาร์เดนไป รวมถึง LA Clippers ครับที่คาวายเลเนอร์ดเนี่ยยังไม่ลงสนามทำการแข่งขันเลยสักเกมหนึ่งในขณะที่พอลจอร์จก็เจออาการบาดเจ็บรบกวนเล่นงานตลอดต่อเนื่องเลย เช่นเดียวกันครับทาง LA Lakers เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับตั้งแต่ที่ก่อนเปิดฤดูกาลด้วยซ้ำไป ทีมของพวกเขาเนี่ยเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลนะครับพอฤดูกาลดำเนินต่อไปเรื่อยๆก็ผู้เล่นบาดเจ็บสลับกันไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเลบรอนเจมส์แอนโทนีเดวิสหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เพื่อนๆลองดูนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยสิ่งที่แฟนๆเขากังวลนั่นคือการเล่นของรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยแหละครับจนถึงตอนนี้เนี่ย
อืม
เขายังแสดงให้เห็นความลงตัวกับทีมไม่ได้จริงๆนะครับนี่คือความไม่สบายใจของแฟนๆถ้าเกิดสมมุติว่าในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกอย่างที่บอกไม่ได้ผลงานที่สม่ำเสมอเหลือเกินนะครับของเลบรอนเจมส์การเล่นของ
อือฮึ
LA Lakers อาจจะน่าผิดหวังกว่านี้ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าเพื่อนๆลองดูการเล่นในภาพรวมของแอนโทนีเดวิสนะครับหรือจะเป็นอย่างแทเรนฮอร์ตันทักเกอร์สองคนนี้เนี่ยการเล่น
นั่นน่ะสิคะ
drop ลงจากในฤดูกาลที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะการยิงระยะกลางการยิงวงนอกเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาของ LA Lakers อย่างต่อเนื่องเลยและตอนนี้แอนโทนีเดวิสก็มาบาดเจ็บยาวอีกมันยิ่งทำให้สถานการณ์ต่างๆของ LA Lakers เนี่ยแย่ไปหมดเลยนะครับช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยมีการเสริมทัพเข้ามาเอารัสเซลเวสต์บรูกเอาคาเมโลแอนโทนีเอาสตาร์หลายต่อหลายคนมารวมทีมเลยส่วนตัวแอดมินยังมองว่าทีมของพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นทีมลุ้นแชมป์เลยนะครับมีโอกาสที่จะฝ่าเข้าไปจนถึง
อืม
NBA Finals ก็เป็นไปได้แต่พอเปิดเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นจริงมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราเห็นกันชัดเจนเลยนะครับไม่ยอมรับก็ไม่ได้เพราะว่าการเล่นทั้งหมดของทีม
ค่ะ
LA Lakers ณเวลานี้เนี่ยไม่มีความลงตัวเล่นร่วมกันเลยจากทีมที่ก่อนเปิดฤดูกาลนี่ครับหลายต่อหลายสื่อรวมถึงส่วนตัวแอดมินด้วยเนี่ยก็มองว่าพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นทีมระดับลุ้นแชมป์พอฤดูกาลดำเนินต่อไปเรื่อยๆก็ยังคงแบบนั้นนะครับแต่พอจนถึงตอนนี้เนี่ยชักไม่แน่ใจแล้วครับกลายเป็นทีมลุ้นแค่
อือฮึ ค่ะ
play in ด้วยซ้ำไปนี่คือ LA Lakers มันมีคำพูดเปรียบเทียบอยู่คำหนึ่งครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายต่อหลายคนเคยได้ยินแน่นอนเอาแก้วมาใบหนึ่งมีน้ำอยู่ครึ่งแก้วเนี่ยมันจะมีคน2ประเภทครับมองว่าแก้วใบนี้เนี่ยมีน้ำตั้งครึ่งแก้วกับแก้วใบนี้เนี่ยมีน้ำแค่ครึ่งแก้วตอนนี้ใครก็ตามที่เป็นแฟนๆ
ค่ะ
LA Lakers เนี่ยจะต้องมองในแง่ดีเท่านั้นนะครับว่ามีน้ำตั้งครึ่งแก้วเราต้องมารอลุ้นกันว่าในช่วงฤดูกาลที่เหลืออยู่ของพวกเขาเนี่ยเลบรอนเจมส์กับรัสเซลเวสต์บรูกที่ไม่มีแอนโทนีเดวิสเนี่ยจะมีผลงานเป็นยังไงพวกเขาจะพยายามขยับอันดับของตัวเองได้ไหมจะเข้าสู่พื้นที่เพลย์ออฟได้ไหมเพราะว่าในฤดูกาลที่เหลืออยู่เนี่ยพวกเขาถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มีตารางการแข่งขันที่โหดร้ายมากๆนะครับตารางการแข่งขันเนี่ยพวกเขาจะดูว่าจะเป็นทีมเยือนเยอะแค่ไหนจะมีการแข่งขันแบบ2วันติดเยอะแค่ไหนจะต้องเดินทางมากน้อยแค่ไหนสิ่งเหล่านี้จะเอามาพิจารณาหมดเลยและ
อืม อืม
LA Lakers เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีตารางการแข่งขันที่โหดเหลือเกินนะครับในฤดูกาลที่เหลืออยู่พวกเขาไม่มีแอนโทนีเดวิสอีกเป็นเดือนนะครับเราต้องมาติดตามชมกันว่าพวกเขาจะไหวหรือเปล่าแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยในช่วงครึ่งฤดูกาลแรก
อือฮึ
LA Lakers ถือว่าเป็นทีมที่น่าผิดหวังที่สุดจริงๆครับในฤดูกาลนี้
ตอนแรกเนี่ยค่ะตูนก็รู้สึกสะเทือนใจนะคะแต่แอดมินเอเนี่ยบอกว่าให้มองน้ำครึ่งแก้วในแง่บวกตอนนี้ก็รู้สึกเอาวะอยู่ในอันดับ 9เนี่ยยังคงอยู่ในพื้นที่
เห็นไหม
play-in ดูแล้วสงสัยเข้า NBA Finals แน่นอน LA Lakers เราเชียร์กันต่อไป
มา
มีความสุขขึ้นทันทีเลยค่ะ
ใช่ไหม
และนี่ก็คือ 3 ทีมนะคะที่มีผลงานน่าผิดหวังค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันที่ 3 ทีมนะคะที่มีผลงานน่าประทับใจในช่วงครึ่งฤดูกาลนี้บ้างค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยก็มีหลายทีมเลยนะคะที่มีผลงานที่ประทับใจอย่างมากไม่ว่าจะเป็น
ใช่จริงๆครับ
Miami Heat ค่ะ Golden State Warriors Chicago Bulls หรือว่าจะเป็น Phoenix Suns ค่ะ แต่ทีมเหล่านี้ค่ะถือว่ามีศักยภาพนะคะ มีประสบการณ์แล้วก็มีพรสวรรค์ค่ะ ถือว่าไม่เกินคาดของแฟนๆ มากมายค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะตูจะพูดถึง 3 ทีมที่เชื่อว่าสร้างความประทับใจแบบเกินคาดให้กับเพื่อนๆเนี่ยอย่างมากมายเลยค่ะ เริ่มกันที่ทีมแรกก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือ Minnesota Timberwolves สถิติของพวกเขานะคะ จนถึงตอนนี้ค่ะ พวกเขาชนะถึง 31 เกม แพ้ 28 เกม อยู่ในอันดับ 7 ในพื้นที่ Play-in ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ T-Wolves
ครับ พอพูดถึงมินเนโซตาทีมเวอร์วูฟนะครับสิ่งที่ประทับใจเหลือเกินครับของพวกเขาในฤดูกาลนี้นั่นคือการเล่นเกมรับในภาพรวมทั้งหมดทางบ้านเขาจะเรียกว่า defensive rating นะครับเพื่อนๆใช่ไหมครับว่าจนถึงตอนนี้ของฤดูกาลเนี่ยการเล่นเกมรับในภาพรวมทั้งหมดของมินเนโซตาทีมเวอร์วูฟเนี่ยอยู่ในอันดับ 9 นะครับอันดับ 9 เลยนะครับฟังไม่ผิดตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมานะครับทีมของพวกเขาเนี่ยไม่เคยมีเกมรับในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยดีกว่าอันดับที่ 20 ได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่นับฤดูกาลที่มีผลกระทบจากโควิดนะครับเป็นฤดูกาลแบบปกติเลย 82 เกมอะไรแบบนี้เนี่ยมินเนโซตาไม่เคยทำได้ดีกว่าอันดับที่ 20 ได้เลย แต่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในอันดับ 9 นะครับไม่ธรรมดาเลย ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเพราะว่าการที่พวกเขาเนี่ยเอาตัวแพทริกเบเวอรี่เข้ามาร่วมทีมเนี่ยมีผลหรือเปล่า ไปไปมาๆแพทริกเบเวอรี่เนี่ยกลายเป็นพี่ใหญ่เลยนะครับโอ้โหกลายเป็นแบบโอ้โหตัวใหญ่ขึ้นมาเลยทำให้คาร์ลแอนโทนีทาวทำให้ทุกคนในทีมเลยเนี่ยนะครับหัวใจมันพองโต
ค่ะ
และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าล่าสุดเนี่ยทางทีมมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาให้กับแพทริกเบเวอรี่ออกไปอีก 1 ปี 13 ล้านเหรียญเลยนะครับตลอดชีวิตการเล่นของคาร์ลแอนโทนีทาวนะครับหรือว่าจะเป็นดีแอนเจโลรัสเซลเนี่ยเพื่อนๆก็ทราบกันดีนะครับว่าเขาทั้งสองคนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟนๆหรือว่าสื่อเนี่ยต่างก็วิจารณ์การเล่นเกมรับของพวกเขาทั้งสองคนในแต่ละตำแหน่งตำแหน่งเซนเตอร์ตำแหน่งการ์ดก็ว่ากันไป แต่ตอนนี้เพื่อนๆลองสังเกตลึกๆดูดีๆนะครับหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับเอาตัวแพทริกเบเวอรี่แบบนี้ครับหรือว่าจะเป็นจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยนะครับเข้ามาเสริมเกมรับให้กับดีแอนเจโลรัสเซลแล้วก็คาร์ลแอนโทนีทาวมันก็เลยทำให้เกมรับของพวกเขาเนี่ยเบาลงผ่อนงานได้เยอะเลย
อืม
แล้วก็เป็นเน้นการเล่นเกมบุกมากขึ้น และเพื่อนๆลองดูผลงานของคาร์ลแอนโทนีทาวครับแชมป์การยิง 3 คะแนนคนล่าสุดเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นการ rebound การเล่นเกมรับทั้งหมดเนี่ยนะครับดูดีหมดเลยจนติด All Star ครับนี่คือผลงานของคาร์ลแอนโทนีทาวในฤดูกาลนี้ และด้วยการที่ทีมของพวกเขาเนี่ยมีเซนเตอร์ที่สามารถยิง
อืม
3 คะแนนแบบหวังผลแบบเจ้าแคทได้แบบนี้เนี่ยนะครับเขาสามารถถอยห่างออกมาได้เลยครับเปิดพื้นที่โซน
อืม
พอเปิดพื้นที่โซนให้มันกว้างขึ้นปุ๊บเนี่ยทีมของพวกเขามีหัวหอกอยู่คนหนึ่งครับที่ชื่อแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยนะครับโอ้โหการโจมตีห่วงการปิดแต้มการยัดห่วงต่างๆของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยคือดีขึ้นวันละวันละวันยังจะดีขึ้นเยอะเลย และเพื่อนๆลองดูนะครับกว่า 90%ของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟไม่คาร์ลแอนโทนีทาวก็แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่ทำแต้มอันดับหนึ่งของทีมครับในแต่ละเกมเลย นี่คือการเติบโตร่วมกันจริงๆนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าในอนาคตครับทั้ง 3 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์ลแอนโทนีทาวแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดแล้วก็ดีแอนเจโลรัสเซลเนี่ยยังคงเกาะร่วมกันอยู่แบบนี้ สร้างทีมรอบๆ 3 คนไปเรื่อยๆครับเชื่อเหลือเกินว่ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยก็มีอนาคต จนถึงตอนนี้ของฤดูกาลนะครับไม่ว่าจะพวกเขาจะสิ้นสุดที่ตรงไหนก็ตาม ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ดีมากๆของพวกเขาครับและตอนนี้เนี่ยยังคงมีลุ้นในพื้นที่เพลย์ออฟด้วยซ้ำนะครับเรามารอลุ้นกันดีกว่าครับสำหรับแฟนๆมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟส์ครับ
อือฮึ ทีมต่อไปนะคะที่มีผลงานประทับใจและก็เชื่อว่าตอนนี้ค่ะได้ครองใจแฟนๆบาสเป็นที่เรียบร้อยค่ะนั่นก็คือ Cleveland Cavaliers นะคะที่ตอนนี้มีผลงานชนะ 35 เกม แพ้แค่ 23 เกมเท่านั้นครองอันดับ 4 ในฝั่งตะวันออกเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าเป็นอะไรที่เกินจริงมากๆเลยนะคะเอมิเน่
จริงครับ พอพูดถึงทีม Cleveland Cavaliers เนี่ยนะครับส่วนตัวเนี่ยพูดหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับว่าไม่ว่าฤดูกาลของพวกเขาเนี่ยจะสิ้นสุดลงที่ตรงไหนก็ตามครับบรรดาฝ่ายบริหารนะครับทีมงานโค้ชรวมไปถึงนักกีฬาทุกคนเลยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Cleveland Cavaliers ในฤดูกาลนี้เนี่ยควรได้รับเครดิตควรได้รับคำชื่นชมอย่างยิ่งเลยครับผลงานการเล่นของพวกเขาเนี่ยดีเกินคาดมากๆนะครับก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยสื่อหลายต่อหลายสื่อรวมถึงพวกเราด้วยเนี่ยก็คาดว่าถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยสามารถชนะถึง 30 เกมได้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมากๆไปๆมาๆตอนนี้เนี่ยแตะ
อืม
35 เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการเล่นเกมรับในภาพรวมนี่คือประเด็นสำคัญมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับความสำเร็จของพวกเขาในฤดูกาลนี้ใครจะเชื่อครับว่าจนถึงตอนนี้เนี่ย Cleveland Cavaliers คือทีมอันดับหนึ่งนะครับในการเล่นเกมรับภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเสียแต้มเฉลี่ยนะครับการยิง field goal 2หรือว่า 3 คะแนนของทีมตรงข้ามเนี่ยพวกเขาเนี่ยอยู่ในอันดับ top 5 หมดเลยนะครับเกี่ยวกับการเล่นเกมรับในจุดเหล่านี้หลักๆแล้วเนี่ยนะครับพอพูดถึงการเล่นเกมรับเนี่ยต้องชื่นชมจาเรต อเลนครับ All-Star หน้าใหม่ของ Cleveland Cavaliers รวมไปถึงเต็งหนึ่งในการคว้า rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีอย่างเอเวนโมบรีทั้ง 2 คนนี้เนี่ยนะครับช่วยทั้ง rebound ช่วยทั้งเกมรับปากห่วงเกมรับในภาพรวมทั้งหมด 2 คนนี้เนี่ยทำให้เกมของทีม Cleveland Cavaliers เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยดาเรียส การแลนด์เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เหมาะสมและก็ควรค่าแก่การติด All Star ครับการเล่นของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การ assist ดีที่สุดแล้วครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ 3 นั่นหมายความว่าพอจบฤดูกาลปุ๊บเนี่ยเขาเตรียมตัวรับ Max Contract ค่อนข้างแน่แล้วนะครับกับผลงานแบบนี้หันไปดูในส่วนของทัพสำรองนะครับนำโดยเควินเลิฟนี่แหละนี่ถือว่าเป็นกุญแจอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับเกี่ยวกับการประสบความสำเร็จของ Cleveland Cavaliers ในฤดูกาลนี้ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเควินเลิฟทุกคนเห็นกันดีครับหงุดหงิดไปเล่นไปหงุดหงิดไปโวยไปเพื่อนร่วมทีมแต่ในฤดูกาลนี้ไม่ใช่ครับ
อืม นั่นน่ะสิคะ
เล่นไปยิ้มไปเดี๋ยวก็กอดเพื่อนร่วมทีมเหมือนย้อนเวลากลับไปตอนที่เขาตะลุยเข้าสู่
อืม
NBA Finals ร่วมกับ LeBron James จริงๆนะครับนี่คือการเล่นของเควินเลิฟทีมของพวกเขาก็เจอปัญหาเช่นเดียวกับทีมอื่นๆนะครับไม่ใช่ว่าโหราบเรียบแต่เพียงผู้เดียวแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นอย่างการเสียริกกี้รูบิโอจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกนะครับและสุดท้ายก็เทรดไปหรือจะเป็นคอลินเซ็กสตันที่มีอาการบาดเจ็บเอ็นหมอนรองกระดูกฉีกนี่ก็ต้องพักยาวไม่สามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้และจนถึงตอนนี้ครับลาวรี่มัคคเนนก็มีอาการบาดเจ็บยังไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันช่วยทีมนะครับในช่วงหลายเกมที่ผ่านมาแต่พวกเขากลับเดินหน้าคว้าชัยชนะเป็นว่าเล่นเลยนี่คือความลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับและสุดท้ายพวกเขาเทรดเอาราจอนรอนโดเข้ามาคนนี้เนี่ยอยากจะพูดถึงนิดนึงนะครับพอวันที่
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
2 เท่านั้นเองนะครับหลังจากที่เขาเข้ามาเป็นสมาชิกของ Cleveland Cavaliers ตัวของดาเลสกาแลนเนี่ยเขาเล่าให้ฟังเลยนะครับเขาบอกว่าราจอนรอนโดเนี่ยเรียกเขาเข้าไปคุยแล้วก็เปิดวิดีโอเปิดเทปศึกษาครับบน iPad หรืออะไรแบบนี้ครับแนะนำว่าตัวของดาเลสกาแลนเนี่ยควรจะต้องเล่นแบบไหนทำแบบไหนและทีมจะดีตัวเขาจะดีนี่คือสิ่งที่มีค่าเหลือเกินที่ราจอนรอนโดเนี่ยเขามอบให้กับนักกีฬารุ่นน้องแบบนี้เนี่ยนะครับอย่าแปลกใจครับว่าทำไมดาเลสกาแลนเขาถึงมีผลงานที่ค่อนข้างนิ่งและก็สม่ำเสมอแบบนี้นะครับในฤดูกาลนี้ และทั้งหมดทั้งปวงครับตอนนี้เนี่ยทีมของพวกเขาถือว่ามีลุ้นเข้าสู่เพลย์ออฟจริงๆจังๆมากๆเลยนะครับและถ้าเกิดทำได้เนี่ยจะเป็นการเข้าสู่เพลย์ออฟครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่ที่เลบรอนเจมส์จากทีมไปพวกเขากลับมาได้ไวมากๆเลยครับโอ้โหประทับใจจริงๆครับสำหรับ Cleveland Cavaliers
จริงเลยค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยที่เพิ่งเริ่มติดตามบาสนะคะพวกเขาหันมาเชียร์ Cleveland Cavaliers กันเยอะเลยนะคะเพราะชอบการเล่นเป็นทีมนะคะ
เยอะครับ
แล้วก็ความลงตัวในการสร้างทีมไม่ต่างอะไรจากทีมสุดท้ายนี่เลยค่ะ เป็นทีมที่สร้างความประทับใจเหลือเกินให้กับแฟน ๆ บาสจนกระทั่งมาถึงช่วงการเบรกกลางฤดูกาลแบบนี้ เป็นทีมไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจาก Memphis Grizzlies นะคะ ด้วยสถิติเนี่ยชนะถึง 41 เกม แพ้ 19 เกมค่ะ ตอนนี้อยู่ในอันดับ 3 ของฝั่งตะวันตกที่โหดร้ายเหลือเกิน ขอคำสรรเสริญนะคะมิเน่
สำหรับทีม Memphis Grizzlies นะครับ story ของพวกเขาเนี่ยคล้ายๆกับ Cleveland Cavaliers เลยนะครับสองทีมนี้เป็นทีมที่สร้างความประทับใจจนถึงตอนนี้ของฤดูกาลมากที่สุดจริงๆครับ
อือฮึ
เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย Memphis Grizzlies เนี่ยเป็นทีมที่เขี่ย Golden State Warriors ตกไปนะครับในการแข่งขัน Play-in และพวกเขาก็เบียดเข้าสู่ Play-off ได้เรียกว่าเป็นการกลับมาจากการสร้างทีมได้เร็วแล้วก็ประทับใจที่สุดแล้วจริงๆ
อือฮึ
และพอเข้าสู่ฤดูกาลนี้ขึ้นมาครับเพื่อนๆลองดูนะครับการเล่นเกมในภาพรวมทั้งหมดของทีมพวกเขาเนี่ยมีการพัฒนาทั้งหมดเลย โดยเฉพาะผู้เล่นอันดับหนึ่งของทีมครับอย่างจามอแรงจามอแรงในฤดูกาลนี้เนี่ยครับเรียกว่าสุดยอดมากๆนะครับแฟนๆบาสส่วนมากนะครับรวมไปถึงสื่อเนี่ยยังไงก็ต้องพูดถึงจามอแรงกับไซออนวิลเลียมสันใช่ไหมครับสำหรับ draft ปี 2019 แต่จริงๆเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยคนที่โดดเด่นมากๆใน draft ปี 2019 เนี่ยไม่ใช่ไซออนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันเลยสักเกมเดียวในฤดูกาลนี้
อืม ค่ะ
แต่เป็นจามอแรงกับดาเรียสการแลนด์เนี่ยแหละครับดาเรียสการแลนด์คือ draft อันดับ 5 จามอแรงเนี่ยคือ draft อันดับ 2 ทั้ง 2 คนมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินดาเรียสการแลนด์เนี่ยติด
อือฮึ
All Star ครั้งแรกในชีวิตเช่นเดียวกัน ไม่ต่างกับจามอแรนแต่จามอแรนเนี่ยพิเศษหน่อยนะครับไม่ใช่แค่ All Star อย่างเดียว ส่วนตัวมองว่าการเล่นแบบนี้เนี่ยนี่คือระดับ All NBA ค่อนข้างแน่
อืม
ถ้าเกิดเขาติด All NBA จริงๆ อย่างที่แอดมินคิดเนี่ยนะครับสำหรับสัญญาของจามอแรนเนี่ยนะครับรวมไปถึงดาเรียสการแลนเนี่ยถ้าเกิดจบปุ๊บเนี่ยรับ Max ปุ๊บ
อืม
Max Contract คือ 5 ปี 181 แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในฤดูกาลถัดไปนู้นเนี่ยนะครับตัวของจามอแรงสามารถติด All NBA ได้อีก 1 ครั้งนะครับตัวของเขาจะกระโดดไปเป็น 200 กว่าล้านเหรียญเลยนะครับ นี่คือความสุดยอดเหลือเกินของจามอแรนและเพื่อนๆลองดูไม่ใช่แค่จามอแรนคนเดียวนะครับเดสมอนด์เบนก็ดีดิลอนบรูคที่บาดเจ็บ
อือฮึ
นี่ขนาดดิลอนบรูคบาดเจ็บนะครับทีมของพวกเขายังขนาดนี้แบรนดอนคลาร์กจาเรนแจ็กสันจูเนียร์เหล่านี้เนี่ยพัฒนาพร้อมๆกับจามอแรนไปหมดเลย มันก็เลยทำให้การเล่นทุกอย่างเลยนะครับของเมมฟิสกริซลี่เนี่ยดีขึ้นไปพร้อมๆกันและถ้าเกิดสมมตินะครับว่าพวกเขาได้ดิลอนบรูคกลับลงสนามทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตอนนี้คือเจ้าตัวเนี่ยบาดเจ็บบริเวณข้อเท้านะครับตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนธันวาคมดิลอนบรูคเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมรับก็ดีเกมบุกก็ดีครับการยิง3คะแนนก็ได้
อือฮึ
ถ้าเกิดกลับมากันครบๆเนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูนะครับการเล่นเกมรับในภาพรวมของพวกเขาจะดีกว่านี้ขนาดไหนณเวลานี้เนี่ยเมมฟิสกริซลี่ที่ยังไม่มีดิลอนบรูคนะครับตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมเนี่ยทีมของพวกเขาการเล่นเกมรับในภาพรวมเนี่ยอยู่ในอันดับที่
อือฮึ
11 ถ้าเกิดกลับมาครบๆเนี่ย มันจะต้องดีขึ้นแน่นอน และถ้าเกิดเพื่อนๆมองลึกลงไปอีกเนี่ยนะครับในยามใดก็ตามครับที่ทีมเมมฟิสกริซลี่เนี่ยเขาเจอกับทีมที่มีผลงานชนะมากกว่า 50%เนี่ยทีมของพวกเขาก็ต่อสู้ได้ดีนะครับแล้วก็มีสถิติชนะมากกว่าแพ้ด้วยซ้ำไป นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยว่าเขาไม่ได้ฟลุกนะครับเจอกับทีมที่เป็นรองก็ชนะได้ เจอกับทีมที่สถิติดีชนะมากกว่าแพ้ พวกเขาก็สู้สบาย นี่คือเมมฟิสกริซลี่ยุคใหม่จริงๆครับเป็นทีมขวัญใจเหลือเกิน สุดท้ายอยากจะขอ 2 ทีมนี้อยู่อย่างเดียวครับไม่ว่าจะเป็นคลิฟแลนด์คาวาเลียร์หรือว่าเมมฟิสกริซลี่ก็ตามฤดูกาลหน้าเนี่ยอย่าเป็นอย่างนิวยอร์กนิกส์กับแอตแลนตาฮอคส์นะครับขอแค่นี้เนี่ยแหละครับ
จะเสียใจมากเลยใช่ไหมคะ
โอ้
และนี่ก็คือ 3 ทีมที่สร้างความประทับใจแล้วก็ 3 ทีมที่สร้างความผิดหวังค่ะจนมาถึงช่วงกลางฤดูกาลและเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรคะมีทีมไหนที่เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนประทับใจเหลือเกินและมีทีมไหนคะที่ดูแล้วก็โอ้โหผิดหวังเหลือเกินแต่อย่าลืมนะคะเราต้องมองในแง่บวกน้ำครึ่งแก้วค่ะเพื่อนๆคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะท้ายสุดนี้นะคะยิ่งเข้าใจ NBA ยิ่งดู NBA สนุกอย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้ค่ะหากว่าใคร subscribe แล้วเช็คนิดนึงนะคะว่ากดกระดิ่งหรือยังจะได้ไม่พลาดคลิปจากพวกเราค่ะเพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ